การเสริมซิลิโคนที่หน้าอกเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า วันนี้มาเคลียร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นการเสริมด้วยการฉีดสารแปลกปลอม เช่น การฉีดซิลิโคนเหลว ฉีดน้ำมันมะกอก อันนี้เนี่ยไม่มีการศึกษาที่บอกว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมหรือเปล่า แต่ทำให้เกิดแคลเซียมหรือจุดหินปูนเนี่ยกระจายทั่วนมทำให้เราวินิจฉัยได้ยากกับการที่จะบอกว่าคุณเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า การที่เราฉีดแบบนี้ครับวันที่มันเกิดปัญหาแล้วเกิดแผลปะทุขึ้นมาเนี่ยเกิดปัญหาการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยสุดท้ายคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมครับแต่ end up มักจะจบด้วยเรื่องของการที่ตัดนมทิ้งหมดทั้งเต้า มีหลาย ๆ การศึกษาที่ของฝรั่งทำนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Deep Pen ปี สองพันเจ็ด หรือของ m c c o l l i n นะครับปี สองพันหก ของ Brinton นะครับที่ทำที่อเมริกาเนี่ยนอกจาก สาม การศึกษานี้เนี่ยยังมีอีกหลาย ๆ การศึกษาพบว่าการเสริมหน้าอกด้วยการใช้ซิลิโคนที่ได้มาตรฐานเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมเลย เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับว่าการเสริมหน้าอกด้วยการใช้ซิลิโคนที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์ เป็นเรื่องที่ปลอดภัยกับการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับ